วันนี้ผมนำเสนอสมุนไพรตัวหนึ่ง ที่อยู่ใกล้บ้านหาได้ง่ายๆ นั่นก็คือชะพลู ชะพลูเนี่ย มีสารทางเขาเรียกว่าทางพฤกษเคมีเนี่ยเยอะมาก หรือว่าโอสถสารเยอะมาก อย่างเช่นมีพวกโพลีฟีนอลลดการอักเสบของระบบทางเดินอาหาร แล้วก็ช่วย บรรเทาอาการไอ ลดการระคาย พวกนี้มีประโยชน์เยอะมาก มีสารฟลาโวนอยด์สูง มีวิตามินซีสูง สร้างเขาเรียกว่าเป็นช่วยต้านอนุมูลอิสระในร่างกายได้ดี นะครับคนที่ ปวดข้อปวดเข่าเอาไปคั้นน้ำแล้วก็เอามาผสมกับน้ำมันหอมระเหย แล้วก็เอามาทา จะลดอาการอักเสบได้ดีมากนะครับ คนที่ปวดข้อปวดเข่า ช่วยกระตุ้นการทำงานของการหลั่งอินซูลิน เพื่อไม่ให้ดื้ออินซูลิน ก็คือช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ดี มีฤทธิ์ร้อนนะครับ มีฤทธิ์ร้อนพวกนี้เป็นสมุนไพรที่ดีมาก แต่คนที่เป็นนิ่วควรหลีกเลี่ยงหน่อยนะครับ คนที่เป็นนิ่ว เพราะว่ามันจะมีแคลเซียมออกซาเลตสูง เพราะออกซาเลตเนี่ยจะไปก่อตัวทำให้เกิดภาวะเป็นนิ่วได้ง่าย เพราะฉะนั้นเวลาเราทานเนี่ยควรดื่มน้ำตามเยอะๆ ไม่ควรทานทุกวัน เราทานวันเว้นวันได้หรือว่าทาน อาทิตย์1 2 3 ครั้งเนี่ยโอ้ยมีประโยชน์มากมายมหาศาลเลยนะครับชะพลูใบมันคล้ายๆกับพลูนะต้องแยกแยะ เพราะว่าพวกเนี้ยรากก็มีประโยชน์มากมายเลย พวกรากเนี่ย เอามาต้มกินเนี่ยโอ้ยช่วย อาการแก้อักเสบภายในร่างกายได้ดีเยี่ยมเลยครับ